หลวง Channel สวัสดีครับ ชมรมคนรักสัตว์นะครับ สวัสดีครับอ่ะวันนี้เอาโครงไก่มาให้ลูกน้องนะครับ ลูกน้องเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะครับ อืม อ่ามามาเจ้าช็อกโกแลตนี่นะตัวอ้อนแล้วนะกระโดดเกาะแล้วนะไม่ยอมหยุดนะเนี่ย นี่ แหมอ้อนเหลือเกินนะจะกินกลัวไม่ได้กินหรือไงเนี่ย อืม มึงได้ปั้มหรือเปล่าเนี่ยเอามวยปั้มหรือเนาะอ๋อเดี๋ยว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 เออเอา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 กินกินโอ้โห เอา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 ผมกินบ้างสิครับไอ้นะผมก็อยู่กับเจ้านายมานานแล้ว เออกูก็รู้อยู่นะเออ ใช่ฮะ อ่า ให้ผมกินอีกนี่นะ อร่อยดีเนี่ย ซื้อมาจากไหนครับเนี่ยเออโครงไก่ต้มเนี่ยอร่อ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 ย โอ้มึงแหม ให้คนอื่นเขากินบ้างให้ตัวอื่นเขากินบ้างเหรอมึงไอ้กินเนี่ยโอ้โห กระโดดเกาะเลยนะมึงเนี่ยนะ ผมรักเจ้านายนะครับ ผมรักเจ้านายโอ้ เอาไอ้ขาวเอาเอาขาวเจ้าขาวเจ้าขาวนี่เฝ้าบ้านทุกวันเลยเนี่ย ไม่ผมก็เฝ้านะครับเฝ้าบ้านแล้วเฝ้าแป๊บเดียวเองครับเดี๋ยวผมก็กลับบ้านครับเออ เออเองเนี่ยเป็นตัวดีแล้วเนี่ย จะช็อกโกแลตเนี่ยเออ เออโตได้ไก่นี่แหละโครงไก่เนี่ยอร่อยเขาต้มมาแล้วนะนะเออเออเออ เออจะเต้นรำกันเลยหรือยังไงนะชะชะชะเฮ้ยชะชะชะ ทำไมใหญ่ๆเอออ่ะเฮ้ยเนี่ยโอ้โห เจ้านายผมก็เต้นได้นะครับ โอ้เจ้าขาว ขออีกหน่อยนะครับอร่อยดิ เงินเตะเลยนะนี่เนี่ย มันมาเจอเข่าพ่อเหรอมึง มวยนะมวยคู่นี้ถูกคู่นะนะมันลุกอย่างเดียวจู่โจมมันเนี่ย นะบ้านหลังนี้มีแต่ให้ นะบ้านหลังนี้ มันมีแต่ให้ให้โครงไก่นะเจ้าวันไหนเจ้าจะให้พี่ ให้อะไรวะให้ ให้ความจริงใจให้ความรักพี่บ้างสิ ผมก็ให้ทุกวัน ผมก็ให้ทุกวันนะครับ ให้เจ้ามากอย่างนี้ ไม่ดีอีกหรือคุณด็อก ผมก็ให้นะครับ พี่วันนี้พี่ก็ยังให้ เจ้าวันไหนเจ้าจะเบื่อพี่เบื่อพี่เบื่อพ่อยังเนี่ย เล่นเจ้ามา อย่างนี้ ให้กินแล้วก็จากไป กินแล้วบ้านภายบ้านมานะ ครับครับครับเดี๋ยวผมจะไปนอนนะครับขอกินอีกหน่อยนะกินอีกหน่อย เออนี่นะเตะตูดเลยนะแม่มันกินเออเอาขาวเอาเอาขาวนี่ขาวขาวนะกินมีอยู่สองตัว เออ ตัวอื่นหายไปไหนหมดแล้วเอ้าโอเคครับสวัสดีนะครับให้พ้นจากทุกภัยทุกแรงทั้งสิ้นนะสวัสดี